เรือดเป็นแมลงซึ่งไม่มีปีกที่ออกมากัดดูดเลือดคนในเวลากลางคืน โดยเฉพาะอย่างยิ่งบนเตียงนอน หรือบริเวณที่ผู้คนใช้พักผ่อนนอนหลับเป็นประจำ ซึ่งอาจเปรียบเทียบตัวเรือดได้ว่าเป็นแวมไพร์ไร้ปีกในห้องนอนครับ ปฏิเสธไม่ได้ว่าการแพร่กระจายของตัวเรือดลุกลามไปทั่วโลกนั้น เกิดจากการเดินทางท่องเที่ยวข้ามโลกของคน เนื่องจากแมลงชนิดนี้มีขนาดเล็ก สามารถซ่อนตัวอยู่ได้ทุกซอกทุกมุม ทั้งเสื้อผ้าและกระเป๋าเดินทาง เมื่อเราเดินทางไปในพื้นที่ที่มีตัวเรือดชุกชุม ซึ่งทำให้พวกมันสามารถกระโดดเกาะติดตามไปยังที่ต่างๆได้ เป็นเหตุให้เกิดการระบาดในพื้นที่ต่างๆอย่างไม่คาดคิดครับปัจจุบันเริ่มมีข่าวการพบตัวเรือดตามโรงแรมต่างๆในหลายประเทศ เริ่มต้นจากการระบาดกรุงปารีสฝรั่งเศส ก่อนจะลุกลามไปทั่วยุโรป และขณะนี้ตัวเรือดก็ระบาดมาถึงเอเชีย อาทิเกาหลีใต้ ฮ่องกง ไต้หวัน ญี่ปุ่น สิงคโปร์ และไทย ตัวเรือดที่พบในประเทศไทยมีชื่อว่า ไซเมก เฮมิปเทอรัส จัดเป็นแมลงที่มีความสำคัญทางการแพทย์ชนิดหนึ่ง เพราะเป็นพาหะของเชื้อแบคทีเรียที่ดื้อต่อยาปฏิชีวนะ นอกจากนั้นยังสร้างความรำคาญต่อคนและสัตว์ ด้วยการกัดดูดเลือดอีกด้วย ตัวเรือดไม่ชอบแสงสว่าง เราจึงไม่ค่อยพบเห็นในตอนกลางวัน แมลงชนิดนี้มักออกหากินโดยการดูดเลือดในเวลากลางคืน รวมทั้งในที่มืด เช่น ในโรงภาพยนตร์ บนเครื่องบิน หรือรถโดยสารโดยสิ่งที่ดึงดูดแมลงชนิดนี้ก็คือ คาร์บอนไดออกไซด์ และความร้อนจากร่างกาย ผู้ที่ถูกกัดจะรู้สึกคัน ซึ่งเกิดจากการแพ้น้ำลายของเลือด อาจทำให้เกิดการบวม ผื่นแพ้ และผิวหนังอักเสบได้ บริเวณที่พบบ่อยก็คือ ใบหน้า ลำคอ แขน และมือ ในบางรายที่มีอาการรุนแรง อาจมีผื่นหรือตุ่มน้ำขึ้นมาได้ ไม่ควรแกะหรือเกา เพราะจะทำให้ตุ่มบวมนั้นอักเสบรอยแดงได้ อาการที่เกิดขึ้นจากการถูกกัดจะหายไปเองภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ โดยไม่ต้องรักษาและไม่ติดต่อไปสู่ผู้อื่นนะครับ ควรทายาเพื่อลดอาการคัน และป้องกันการเกาจนเกิดแผล แต่ถ้าหากอาการไม่ดีขึ้นบริเวณที่ถูกตัวเลือดกัด มีการบวมแดงมากขึ้นเรื่อยๆ ควรพบแพทย์เพื่อทำการรักษานะครับหลังจากตัวเลือดดูดเลือดแล้ว ก็จะกลับเข้าไปหลบซ่อนในที่เดิม ไม่เพียงแต่ฟูกที่นอนเท่านั้นนะครับ แต่เฟอร์นิเจอร์อื่นๆ ก็อาจเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของตัวเลือดได้ เช่น คานไม้ของเตียง ชั้นวาง กระเป๋าเดินทาง ตู้เสื้อผ้า โซฟา ผ้าม่าน ฝาผนัง อย่างไรก็ดี เราทุกคนสามารถช่วยป้องกันตัวเลือด และการแพร่กระจายได้ ด้วยการรักษาความสะอาดหมั่นตรวจเช็คบริเวณบ้านหรือโรงแรมที่เข้าพัก และปฏิบัติตามมาตรการที่ทางการแนะนำ หากถูกตัวเลือดกัด หรือไม่แน่ใจว่าเป็นรอยกัดจากแมลงชนิดใด แนะนำให้มาพบแพทย์เพื่อรับคำแนะนำ ทำการตรวจวินิจฉัย และรักษาอาการต่อไปครับ